อ่ะนักเรียนทุกคน ใช่สวัสดีนักเรียนหน่อยเร็วโดยพร้อมเพรียงกันสวัสดีครับโอเควันนี้มาแข่งวิบากกันใช่ไหมครับวันนี้มาเล่นเกมนะครับนี่เล่นเกมอ้าวทีมที่หนึ่งชูมือหน่อยยกมาขึ้นเลยเย้ ทีมอะไรทีมอะไร
ทีมอาเสือ มงเมง
โอเคอันนี้ทีมอะไร เอ้ย
ไม่มีท่าเลยวะ
อ่ะนะฟังฟังกติกาให้ดี อันนี้มันเป็นวงล้อแห่งความยากลำบากเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้อง <laughs> ประสานงานกัน <laughs> แล้วก็มีหน้าที่ก็คือเก็บสมบัติโดยพร้อมเพรียงกันนะครับทุกฐานมันก็จะมีเนี่ยของรางวัลตามที่ลายแทงที่ให้ไปนี่นะครับลายแทงตามนี้แล้วก็เก็บตามสิ่งที่ได้นะครับเมื่อเราไปถึงเราเก็บสมบัติเราก็อย่าเอามาเกินนะต้องให้เหลือคนอื่นเขาบ้างห้ามเอามาเกินแล้วก็เลือกคิดว่า มีเงินเยอะมา
มีมูลค่าเยอะที่สุด
มีมีมีมูลค่าเยอะที่สุดในนั้นมันก็มีห้าร้อยหกร้อยอะไรก็ว่าไปโอเคนะครับแล้วทุกอย่างห้ามหลุดออกจากวงจรนี้มันคือความสามัคคีนะคนสุดท้ายรักษาตะกร้าให้ดีพอสุดท้ายได้มานะมาถึงตรงนี้ฟังให้ดีนะสุดท้ายนะพอมาถึงตรงนี้ก็จะมาเก็บ นี่ถือว่าเข้าเส้นชัยนะครับตรงลูกโป่งโอเค
โอเค
ไม่ใช่มาบีบลูกโป่งนะ
ครับผม
นะ
เอาไว้เล่นฐานต่อไปใช่ไหมครับ
อ่าเตรียมตัวระหว่างทางก็หมุนวงล้อด้วยนะ พี่ติ๊ดเตรียมตัวหนึ่ง นับ สามนะสอง สามมา จอดจอด เร็วๆได้มาแล้วรีบไปแล้ว เร็วเร็ว เก็บกี่ยางเก็บกี่ยาง
ยาง
เฮ้ย ต้องเหลือให้เขาด้วยนะอย่าเกินนะอย่าเกิน
ไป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 
เร็วเร็วเร็ว เร็วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเบรกเบรก
โอ้ย
ลืมใส่รองเท้ามา
เหลือกี่อย่างหยิบมา เหลือกี่อย่างหยิบมาหยิบมา เออ
โอ้ยเหี้ยแต่ละอย่าง
รองเท้าด้วยรองเท้าด้วย
สี่อย่างสี่อย่างรองเท้าด้วย
ไปเร็วๆมันไปกันแล้วเร็วๆ มึงจะแบกมึงแบกกัน ไปเลยแล้วแข็งแรง
เขาไปหาตรงนู้นกันนะ
ลูกทีมมีการทะเลาะกันนิดหน่อย ไปแล้ว มีการมีการทะเลาะกันนิดหน่อยไม่สัมพันธ์กันนะครับ ไปไป
ไปด้วย
ใช่
ไป
รู้
ไปมาเลยมา
เราอย่าเดินเราอย่าเดินเป็นแถวแถวตอนเนี่ยเดินหน้ากระดานได้ไปพร้อมกัน
ไปเว้นเว้นเลยเว้นเลย
ไป
ไอ้เหี้ยล้อแล้วคอยกูด้วย คอยกูด้วย
เอาแล้ว ระวังแตน ไปรายงานตัวแล้วใครไปถึงก่อน
มันไม่ครบมันไม่ครบ